นะคะโปรโมชั่นนาทีทองแบรนด์ Heavy ค่ะขณะนี้เราขายในราคาต่ำกว่าทุนทุกรุ่นทุกคู่ทุกแบบไม่เว้นเลยแม้แต่รุ่นเดียวหยิบรุ่นไหนคู่ไหนแบบไหนค่ะรุ่นนั้นแบรนด์ Heavy ขายในราคาต่ำกว่าทุน 30 นาทีทองจากแบรนด์ Heavy รองเท้าแตะสำหรับคุณผู้ชายจากแบรนด์ Heavy แบบคีบมีแบบสวมมีสีดำน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงน้ำตาลอ่อนสีกรมท่าเทาเข้มเทาอ่อนทุกรุ่นทุกแบบรองเท้าแตะสำหรับคุณผู้ชายราคาปกติ 499 599 นะคะขณะนี้จัดโปรซื้อ 2 คู่จ่ายแค่ 300 ซื้อ 2 คู่จ่ายแค่ 300 ทุกท่านค่ะโปรโมชั่นนี้เฉพาะรอบนาทีทองแบรนด์ Heavy ซื้อคู่เดียวจ่ายแค่ 199 ซื้อ 2 คู่จ่ายแค่ 300 ค่ะจากราคาปกติ 499 599 รวมไปถึงค่ะส่วนทางด้านนี้รองเท้าคัชชูหนังวัวแท้เพื่อสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงทุกท่านค่ะไม่ใช่คัชชูธรรมดานะแต่ว่าเป็นคัชชูเพื่อสุขภาพยิ่งใส่ยิ่งสบายเท้ายิ่งใส่ยิ่งเปรียบเสมือนเป็นการนวดฝ่าเท้าไปในตัวมาพร้อมกับความเป็นหนังวัวแท้ๆค่ะใส่ดีใส่นิ่มใส่สบายเหงื่อออกไม่เหนอะไม่หนักเท้าพื้นรองเท้าด้านในค่ะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นใส่ไปแล้วจะเต็มเท้าพอดีเท้าเวลาเดินไม่หลุดไม่ร่วงดอกยางแน่นมากๆยึดเกาะพื้นผิวได้เป็นอย่างดีลดโอกาสในการลื่นไถลนะคะทุกท่านค่ะรองเท้าคัชชูหนังวัวแท้เพื่อสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงจากแบรนด์ Heavy ปกติ 999 บาทตอนนี้ทุกท่านค่ะราคาเพียงแค่คู่ละ 499 499 499 ท่านไหนมองหาคัชชูอยู่ค่ะเรียนเชิญคัชชูหนังวัวแท้เพื่อสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงจากแบรนด์ Heavy ได้เลยจากโปรนาทีทอง 30 นาทีเท่านั้นค่ะรวมไปถึงค่ะโซนทางด้านนี้ค่ะเป็นรองเท้าผ้าใบจากแบรนด์ Heavy ทุกท่านค่ะไม่ใช่รองเท้าผ้าใบธรรมดาพื้นรองเท้าของเขาเนี่ยดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเวลาวิ่งส่งแรงวิ่งเวลาเดินส่งแรงเดินค่ะใส่เดินมันใส่วิ่งสนุกใส่ออกกำลังกายเทพมากๆราคาปกติค่ะ799 บาทขนาดนี้ราคาเพียงแค่399ทุกท่านค่ะดีไซน์แบบยูนิเซ็กค่ะสามารถสวมใส่กันได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายราคาปกติทวนซ้ำค่ะ799นะขนาดนี้ราคาเพียงแค่399 บาททุกท่านค่ะขณะนี้โปรนาทีทองแบรนด์ Heavy เราขายในราคาต่ำกว่าทุนค่ะทุกรุ่นทุกคู่ทุกแบบไม่เว้นเลยแม้แต่รุ่นเดียวหยิบรุ่นไหนคู่ไหนแบบไหนค่ะรุ่นนั้นแบรนด์ Heavy ขายในราคาต่ำกว่าทุนนะคะ30 นาทีทองจากแบรนด์ Heavy ท่านไหนที่ได้เสียประชาสัมพันธ์อยู่ค่ะถือว่ามีโชคมีดวงมากๆอยากจะโชคดีกว่านี้10 เท่า100 เท่าพันพันเท่าเรียนเชิญด้านในค่ะแบรนด์ Heavy ทุกท่านค่ะรองเท้าแตะสำหรับคุณผู้ชายจากแบรนด์ Heavy ตอนนี้ท่านไหนยังไม่รับกลับบ้านถือว่าพลาดมากๆรองเท้าแตะสำหรับคุณผู้ชายจากแบรนด์ Heavy มีทั้งแบบคีบแบบสวมจ่ายตังค์ใช่ไหมคะสักครู่นะคะเราจ่ายตังค์